นี่ทุกคนอาหารน่าทานมากเลยค่ะ วันนี้มีส้มตำเห็นไหมคะโอ้น่าทานไหมคะมีไก่ด้วย
อาหารบ้านๆค่ะ
ไก่อบมีต้มปลา เห็นไหมแตงโมสีสวยน่าทานไหมป้าแดงฉ่ำเลยค่ะทุกคนกับผักสดๆจากสวนนะคะนี่ ผักสลัดผักชีลาว
อาหารบ้าน
นี่มากินข้าวบ้านพี่วินะคะ ทุกคนบ้านพี่สาวค่ะนี่ น่าทานนะไหมคะผลไม้เด้อกินข้าวค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนให้ชม
แซ่บๆค่ะ ของตกแต่งของบ้านพี่สาวนะคะ นี่เป็นบ้านของพี่วิค่ะคนสวยไหมคะ ให้ชมดอกไม้รอบๆนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม สวยงามไหมคะกระถางดอกไม้ค่ะ ดูอันนี้เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะพี่วิ
เขาเรียกชามมั้งเออ
ผู้
Chinese ชามอะ
เออไม่รู้เหมือนกันแต่สวยงามมาก นี่เดินมาดูข้างล่างบันไดนี้ค่ะหน้าบ้านเห็นไหมคะ
<laughs>
ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน หอมสดชื่นค่ะ เห็นไหมคะโอ้สวยงามกำลังตามากเลยค่ะ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นอีกข้างนี้อีกข้างหนึ่งโอ้นี่รูปอะไรโอ้นี่ก็สวย มองไปทางไหนสวยงามหมดค่ะเห็นไหมก็ดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบทุกคน กุหลาบมีตั้งหลายสายพันธุ์นี่เป็นออกสีส้มๆใช่ไหมออกสีส้ม
สีส้มจัดอันนี้สีส้มจัดค่ะ
สบ สวยมาก อันนี้ออกสีชมพูสวยมากนี่ดอกใหญ่สวยงามมากค่ะทุกคนให้ดูตรงนี้ ให้ดูรอบๆบริเวณนี้ค่ะทุกคนสวยงามมาก สวยงามอลังการค่ะทุกคนเห็นไหมโอ้ โอเค โอเคค่ะพี่วิ